คุณก็มาก็มาเมียว เมียว โอ้ย ไป ทุลักทุเล ชึบ ไป ไป let's go เฮ้ยลากไปด้วย ชิกกะชักชิกกะชักปูนปูน
ชิกชักชิกชักปูนปูนชิกชักชิกชักปูนปูนชิกชักชิกชักปูนปูนชิกชักชิกชัก
ปูนปูน
โอ้โหพี่เอ็มขอลองบ้างสิครับน้องโก๊ะ
ได้ครับพี่แอม
ว้าวเดี๋ยวน้องโก๊ะบังคับนะพี่เอ็มจะนั่ง
โอเค ตี ตี
ไป
ไป
ไปเลย เฮ้ย
เอาเอา เลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหน
อ๋อพี่แอมกลับรถก่อน ไปเลย เฮ้ย
ไปได้ด้วยอ่ะเพื่อนๆ รถดั้มบังคับลากเซิร์ฟสเก็ต
ใช่
ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูน
ว้า ว อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะพี่แอมลองบังคับดูค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวน้องโกะจะต่อ จากพี่แอมนะ รถไฟ หนึ่งขบวน
ไปรถไฟพร้อมแล้วไปเลย เฮ้ยไปได้ไหมน้องโกะ
เฮ้ยขนาดสองสองสองโบกี้ยังไปได้เลย
เฮ้ย
โอ้
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ปูนปูน
เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอ้
ว้า
ยไหลไหลไหล
ว ไหลไหลรถไล่รถไล่
กดได้
นี่
ไป
วิธีกลับรถน้องโก้ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวพี่แอมเกาะน้องโกบ้างนะ
โอเคครับ
แล้วน้องโกก็บังคับนะหรือจะให้พี่แอมบังคับ
พี่แอมบังคับ
ได้เลยน้องโกเชิญนั่งสบายๆ
ขับรถดีๆด้วยนะ
ไป ปึ๊บเดี๋ยวนะ
บาย
ไปได้ไหม
ไปได้ไหม เฮ้ย ไปไหว
เฮ้
อุ้
ย
ยชิกชักชิกชักปูนปูนชิกชักชิกชักปูนปูนชิกชักชิกชักปูนปูน
ทำไมไปไม่ไหวแล้ว
เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วนะโก๊ะ
กลับรถกลับรถพี่แอม
โอ้ บาพี่แอมพี่แอมไปเอารถพี่แอมมาแข่งกับน้องโก๊ะสิ
อ๋อได้เลยครับน้องโก๊ะ
โอเคครับ ว้าวว้าวว้าว นี่เพื่อนๆเดี๋ยวรอพี่แอมมานะเดี๋ยวน้องโก๊ะกับพี่แอมจะแข่งกัน ว่าใคร ไปถึงเส้นตรงนู้น ถึงกว่ากัน
นี่พี่แอมได้มาแล้วเดี๋ยวไปแข่งกับน้องโก๊ะกันเพื่อนๆ
นี่
โอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
สามสองหนึ่งไป เฮ้ยเฮ้ยรถน้องโก๊ะคว่ำรถน้องโก๊ะคว่ำพี่แอมแซงมาแล้วเพื่อนๆดูน้องโก๊ะสิไปคว่ำกลางทาง เย้พี่แอมชนะ
อ้ายพี่แอมชนะแล้วเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้รถน้องโก๊ะมันคว่ำ
เย้ พี่แอมชนะ
ใช่
อีกหนึ่งรอบครับ
ขออีกหนึ่งรอบว้ายรีโมทตก
พร้อมหรือยังครับน้องโก๊ะ
พร้อมแล้วครับ
สามสองหนึ่งไป โอ้ยจะคว่ำจะคว่ำจะคว่ำ เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้รถคู่กับพี่แอม อ้าวน้องโก๊ะชนะ โอ้ยน้องโก๊ะชนะ
เย้
สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยครับน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับ
โหโอเคค่ะเพื่อนๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปแล้ว ไม่ได้